สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ในสถานะที่ รอคนรักเก่าอยู่นะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหมนะ จะได้มีการรีเทิร์นคืนดีกันไหมนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ contact กันอีกไหมนะ มาดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ 10 เหรียญ ช่วงนี้ชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะ happy ending กับการงานการเงินนะ Queen of Cup The Hanged Man Eight of Wands พลังงานของ5ถ้วยค่ะ Death Nine of Wands King of Cup 3ดาบ และ2ดาบนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลและกุมนะ พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็น10เหรียญนะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณอะ เรื่องการงานการเงินค่อนข้างที่จะราบรื่นลงตัวดีเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วอะช่วงนี้เหมือนตัวคุณเองอะอยู่กับตัวเองได้แล้ว แล้วก็ด้วยพลังงานของไพ่ขึ้นมาตอนนี้เหมือนคุณกับเขานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันนะคะ เพราะว่า Eight of Wands เข้ามานะ The Hangman เข้ามานะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้สบายใจ ไม่ได้แบบ มีความแบบ เชื่อใจไว้ใจขนาดนั้นอะเหมือนกับคุณก็หวาดระแวงในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย เหมือนกับว่ายังไงแล้วกลัวที่จะผิดหวังเสียใจ กลัวที่จะมีปัญหากันเหมือนเรื่องเดิมๆที่ผ่านมา แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณและเขานะคะ ยังมีพลังงานของไพ่คู่อยู่นะ เหมือนกับยังไงแล้วในใจก็ยังมีกันและกันอยู่ ยังไงแล้วตัวคุณเองนะคะ ยังอยากที่จะ รีเทิร์นคืนดีกับเขาในความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะยังไงเขายังเป็นคนที่ใช่ยังเป็นคนที่ถูกใจนะ แต่ลึกๆแล้วในใจคุณก็กลัวที่จะ เหมือนจะเกิดปัญหาเดิม กลัวกลับไปซ้ำกับเรื่องเดิมๆนะ พลังงานของ5ถ้วยค่ะ เหมือนกังวลใจอยู่อะแต่ถามว่า อยากที่จะคืนดีรีเทิร์นไหมอยากที่จะคืนดีรีเทิร์นนะ แต่มีความกังวลใจมีความไม่สบายใจอยู่ Death นะคะ เหมือนกับ ความรักที่จบที่ผ่านมาน่ะ มันมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเรา3คนเข้ามา มีปัญหามือที่3เข้ามานะ สิ่งนี้แหละที่เขากลับมา มันเลยทำให้คุณไม่ได้สบายใจ ไม่ได้ทำให้คุณแบบสามารถจะไว้วางใจได้นะคะ เหมือนกลับมาได้คุยกลับมาได้เคลียร์ใจกัน แต่ลึกๆคุณไม่ได้ไว้วางใจ คุณไม่ได้สบายใจนะ ยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวงอยู่อะแต่ว่าใจก็อยากที่จะคืนดีกับเขาเนี่ยค่ะ Nine of Wands เข้ามานะ อยากที่จะคืนดี อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันใหม่ อยากที่จะกลับมาเป็น คู่รักเหมือนเดิม เหมือนอย่างที่เคยคบมาก่อนหน้านี้นะ อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ ก็บอกเลยอย่างที่ Mika บอกนะ พลังงานของคุณขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่ายังอยากมีกันและกันนะ สองดาบเข้ามาค่ะ เหมือนเขาเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้อย่างที่ Mika บอกไปเนาะ ก็เหมือนกับว่าใจหนึ่งก็อยากที่จะ เปิดรับเปิด ให้โอกาสเขา แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่กล้ากลัวกังวลนะ กังวลว่ามันจะจริงหรือเปล่า จะมา 100% หรือเปล่า หรือว่ายังไม่ชัวร์ ยังไม่แน่ใจ แต่ก็บอกเลยว่าอาจจะไม่สามารถที่จะ ตัดขาดจากเขาได้อะ เหมือนใจยังนึกใจยังรักใจยังมีเขาอยู่ แล้วยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันนะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคนรักเก่าของคุณนะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะว่า ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณยังไง แล้วก็เขา คิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สี่ไม้ เก้าดาบ สี่ดาบ Judgment เขาคิดอยู่นะ เจ็ดเหรียญ เหมือนคิดทบทวนอยู่ค่ะ ว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะ เจ็ดถ้วย คิดอยากจะกลับมาอยู่นะคะ Queen of Pentacles สี่เหรียญ Nine of Cups และห้าดาบ ค่ะ จริงๆแล้วเขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ ยังไงแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณ แล้วก็เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ เขาก็ไม่ได้มีความสุขสบายใจที่เขาห่างหายจากคุณไป เขาก็มีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องกดดัน มีเรื่องให้ปวดหัวมากกว่าเดิม เหมือนกับว่า move on จากกันไป แล้วไป อาจจะไปเจอคนใหม่ที่คิดว่าใช่ แต่ไม่ใช่ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ มันไม่ได้ไปกันไม่รอดนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วหรืออีกในหนึ่งนะคะ ในบางคนที่ไม่ได้มีคนใหม่ก็อาจจะมี ความเครียด ความไม่สบายใจอะค่ะ เหมือนกับ เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาไม่มีความสุขอะ สี่ดาบนะคะ เหมือนในตอนนี้เนาะ เขาก็ พยายามทบทวนตัวเองอยู่อะค่ะ ว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้ว เขากลัวที่จะมีปัญหากันอีก เขากลัวที่จะทะเลาะกัน กลัวเรื่องที่จะทะเลาะกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนผิดอะ แล้วเขาก็รู้ดีรู้ตัวดีอะค่ะ ประเด็นว่ากลับมาแล้วอะ กลัวที่คุณจะไม่โอเคกับเขา แล้วอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันได้ในข้อนี้เขาก็กังวลอยู่นะ Judgment นะคะ เขาตัดสินใจอยู่ ตอนนี้ตัดสินใจทบทวนนะ 7เหรียญขึ้นมา ตัดสินใจทบทวนตัวเองอยู่นะคะ ว่ามีคุณกับไม่มีคุณ มันจะยังไงแล้วว่ายังอยากมีกันและกันอยู่ไหม เขายังอยากมีคุณอยู่ไหม แล้วว่าเขาทบทวนตัวเองว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาไหม จริงๆแล้วเขาอยากรู้ใจตัวเองก่อนนะ ในตอนนี้ว่าเขาพร้อมที่จะกลับมา หาคุณไหม กลับมา รีเทิร์นคืนดีกับคุณดีไหมนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าในตอนนี้พลังงานค่อนข้างเป็นพลังงานของการตัดสินใจของการคิดทบทวนนะ 7ถ้วยเช่นกันค่ะ ที่ผ่านมาเขาก็ตามส่องตามเช็คตามดูคุณอยู่นะ จากทางโซเชียลก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเหมือนแอบส่องแอบดูแอบเช็คนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณใช้ชีวิตยังไงอยู่ในตอนนี้ เหมือนในตอนนี้นะคะ เขาทบทวนตัวเองจริงๆอ่ะ เหมือนเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันถามว่าเป็นรักดีๆไหม มันก็เป็นรักดีๆ แต่เหมือนตอนที่ move on ออกจากกันมาค่ะ มันเป็นเรื่องเป็นประเด็นเป็นปัญหากันอยู่นะ เขาก็เลยแบบไม่กล้าที่จะกลับมาซะทีเดียวเหมือนทบทวนอยู่ ชั่งใจอยู่ ว่าจะกลับมาแล้วมีปัญหากันไหมนะ Queen of Pentacles จริงๆแล้วในใจยังรักในใจยังมีคุณอยู่นะคะ สี่เหรียญนะคะ เป็นยังไงแล้วเขายังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ และเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่ะก็อยากอยู่กับตัวเองก่อนนะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากทบทวนตัวเองก่อนนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ตอนนี้ชัดเจนนะว่าเขาอยากทบทวนตัวเองนะ Nine of Cups นะคะ อยากที่จะคุยนะ แต่ยังไม่พร้อมในตอนนี้นะ พลังงานของ5ดาบขึ้นมาค่ะ กลัวเรื่องผิดหวัง กลัวเรื่องที่จะทะเลาะกัน กลัวเรื่องที่จะมีปัญหากันมากกว่านะ เหมือนกับอย่างที่ Mika บอกนะว่าเขาก็รู้ตัวแหละว่าที่ผ่านมาเขาผิด แล้วว่าเขา เหมือนทะเลาะกันแล้วแยกกันมา ก็กลัวที่จะ กลับไปทะเลาะกันหรือว่ากลับไปแล้วคุณอาจจะไม่เปิดใจให้เขาในข้อนี้ เขาคิดทบทวนอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะว่า เขาจะกลับมาจริงๆไหม เขาจะมารีเทิร์นคืนดีกับคุณจริงๆไหม หรือว่ากลับมาเคลียร์ใจกับคุณจริงๆไหมนะ 6ดาบนะคะ Queen of Swords Nine of Swords The Empress 3ถ้วย King of Pentacles 3ไม้ The Sun Queen of Wands และ 9 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ พลังงานขึ้นมาชัดเจนนะว่า หลังจากที่เขาคิดทบทวนอยู่แล้วอะค่ะ เขาจะกลับมา เขาจะหาช่องทางหาโอกาสที่จะกลับมานะ ในตอนนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ 30-40% แล้วนะ ที่เขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords ตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะคะ ที่จะกลับมาเคลียร์ใจ เช่นกันค่ะ Nine of Swords กลับมาเคลียร์ใจกลับมาแบบ ลองคุยลองทบทวนดูก่อนว่ามันยังสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมนะ The Empress เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขามองว่ายังไงแล้วคุณถูกสเปคถูกใจเขานะ 3ถ้วยนะคะ ยังอยากที่จะกลับมาคืนดี อยากกลับมารีเทิร์นแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับมานัดคุยนัดเลี้ยงข้าวคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะ King of Pentacles ใจยังรักอะค่ะ ยังรักอยู่ เหมือนกับไปเจอใครมาใหม่แล้วก็ไม่ถูกใจเท่าคุณอะ ยังไงแล้วยังมีการตัดสินใจที่กลับมาคืนดีนะ เพราะสามไม้เข้ามาแล้วค่ะ ตัดสินใจที่จะรีเทิร์นคืนดี ตัดสินใจที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันนะ เพราะว่าพลังงานเนี้ยโกรธกันก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ The Sun มีความหวังมีพลังนะคะ เหมือนกับว่า ยังไงแล้วนะคะ การกลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันครั้งเนี้ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับค่อยๆ คุยกันไป ค่อยๆทบทวน บริบทความรักระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเหมือนมีความเข้าใจกันมากขึ้นหลังจากกลับมาเคลียร์ใจกันนะ Queen of Wands อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์ แล้วก็แบบไม่อยากที่จะ เขาเรียกอะไร ไม่อยากที่จะให้มันเกิดปัญหาอีกแล้วอะอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ แล้วก็อยากที่จะดิวกับคุณไปแบบยาวๆนะ เก้าเหรียญนะคะ ยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันจริงๆอะอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วว่า เหมือนกับรู้ใจตัวเองแล้วในตอนนี้ว่าคุณดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ แต่การกลับมาเคลียร์ใจกันครั้งนี้ก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้ว่าราบรื่น 100%นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอาจจะมีเรื่องปัญหาของการไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะว่าขึ้นมาเป็น9เหรียญนะ แต่ถามว่ามีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กลับมารีเทิร์นคืนดีกันไหม มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ 70% นะที่มีเปอร์เซ็นต์จะได้กลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะสำหรับชาวธาตุลมนะค่ะยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ยังเป็นคนที่คุณยังรักอยู่ยังรออยู่นะ ก็ขอให้การกลับมาครั้งนี้ได้เคลียร์ใจกันนะ แล้วก็เหมือน พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งได้อะค่ะ ขอให้ความสัมพันธ์ความรักสมหวังนะสำหรับคู่ที่รอกันอยู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ